สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชกลับมาครับคลิปนี้ เป็นกระแสข่าวขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเพศของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามครับ แรกๆนี่พ่อใหญ่โนชก็คิดว่าเป็นเรื่องโจ๊กเป็นเรื่องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก ที่อินโดนีเซียครับ พอเช็คข่าวไปเช็คไปเช็คมาไอ้ยามันเป็นเรื่องจริงครับไม่น่าละดังที่ห้องหายไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งหายไปจากการแข่งขันแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาก็นึกว่าเขาเก็บดังที่ห้องเอาไว้เจอกับทีมดังๆทีมใหญ่ๆต่อไปที่ไหนได้ครับ ถูกรวบกลางแมตช์ซะนี่ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม พอมาเช็คข่าวในสื่อของทางเวียดนามอ้าวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับไอ้ยาเป็นจริงๆเลยคราวนี้ ก็เลยนำมาเล่าสู่ฟังครับเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมครับสื่อเวียดนามรายนี้รายงานบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ เอฟ ไอ วี บี ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมชาติเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในการแข่งขันชิงแชมป์โลกอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีรายละเอียดประกาศดังต่อไปนี้ เนื่องด้วยสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามมีความกังวลว่าจะส่งนักกีฬาที่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมทีมชาติอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินโดนีเซีย ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม จึงได้เริ่มการสอบสวนตามระเบียบข้อบังคับ จากการสอบสวนสรุปว่าผู้เล่นที่ถูกกล่าวถึงไม่มีสิทธิ์ตามข้อ ยี่สิบเอ็ดทับสอง ของข้อบังคับวินัย ของ เอฟ ไอ วี บี ปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นตามข้อ สิบสามจุดห้าจุดสอง ของระเบียบการแข่งขันและ ข้อ สิบสี่จุดสี่ ของระเบียบวินัยอนุกรรมการวินัย เอฟ ไอ วี บี ได้ตัดสินการแข่งขันของทีมเวียดนามและผู้เล่นเข้าร่วมจะถูกยกเลิก และผู้เล่นจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันทันทีตามข้อ สิบสี่จุดสี่ ของข้อบังคับวินัย และเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ของกรณีดังกล่าว คณะกรรมการวินัยของ เอฟ ไอ วี บี จะส่งเรื่องไปยัง สภาวินัยของ เอฟ ไอ วี บี เพื่อประเมินบทลงโทษที่อาจจะเกิดขึ้นนอกเหนือจากการแข่งขันและในขั้นตอนนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามและผู้เล่นเวียดนามได้รับเชิญให้แจ้งจุดยืนของตนเองเป็นลายลักษณ์อักษร เอฟ ไอ วี บี จะไม่แสดงความเห็นใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะที่กระบวนการยังคงดำเนินการอยู่นั่นก็หมายถึงว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ อย่างจริงจังในขณะนี้ เอฟ ไอ วี บี จะไม่ให้ความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นจนกว่าผลการตรวจสอบจะออกมาเป็นจริง และทาง เอฟ ไอ วี บี นี่ก็ให้ทางเวียดนาม ได้ทำการสอบสวนว่ามันเป็นยังไงกรณีถูกตัดสิทธิ์ ในขณะนี้เอาละครับเป็นเรื่องจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม เวรกรรมและคราวนี้ มันจะกระเทือนมาถึงตู้เย็นผู้พี่ด้วยนะคราวนี้นะก็มีการหวาดผวาเป็นชายแต่ไปแจ้งเกิดเป็นหญิงอย่างนี้นะครับมันเคยมีนะสมัยก่อนนี่ เนื่องจากว่ามันยังไม่ทันสมัย พ่อแม่ก็เพี้ยนเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้แล้วก็การแสดงเอกสารเท็จมันก็มีถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้ว มันมีจูแล้วทำยังไงล่ะคราวนี้กรรมเวรแล้วเอาละคอมเมนต์ของชาวเวียดนามขึ้นมาว่าอย่างไรส่วนมากก็จะโยนให้กับไทยแหละนะครับโยนให้กับอินโดนีเซียว่าร่วมมือกันทำลาย ทีมเวียดนามทำลายนักกีฬาเวียดนามอะไรประมาณนั้นแต่ ทางเวียดนามบางคนบางท่านเขาก็ได้คอมเมนต์ออกมาเป็นกลางๆนะครับเขาคอมเมนต์เขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างมาดูครับบางคนก็สุดโต่งบางคนก็มีเหตุและผล คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าหากสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามไม่ชี้แจงกรณีนี้ขวัญกำลังใจของนักกีฬาจะตกต่ำถึงขีดสุด ผมขอให้สหพันธ์ปกป้องนักกีฬา แน่นอนสหพันธ์ก็ต้องปกป้องนักกีฬาถ้ามันเป็นจริง ก็ให้เขาได้เดินหน้าต่อไป คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเป็นไปได้ว่าระดับเทสโทสเตอโรนของพวกเขานี่สูงเขาก็เลยดูแข็งแกร่ง ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดเสียดสีนะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขากินยาเพิ่มอะไรเข้าไปหรือเปล่า แต่ต้องยอมรับว่าหน้าตาและโครงร่าง ความแข็งแกร่งของแขนความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ และแม้แต่เสียงของเขาเองก็เป็นเสียงคล้ายกับนักกีฬาชายทั่วไป คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไอ้ยะ ตกใจมากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ามันบ้าไปแล้ว คอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ที่บอกว่ามันบ้าไปแล้วนี่ก็มีบอกว่า กับอินโดนี่สกปรกมากพวกเขาไม่ได้ทำกันมาตั้งแต่เช้ายันเย็น พอเห็นพวกเราเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายพวกเขาก็เล่นตลกกันเลย คอมเมนต์ตอบกลับอีกบอกว่าบอกผมหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าอ้อมค้อมเล่นสกปรก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเล่นสกปรกได้แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ เอฟ ไอ วี บี นี่โทษอย่างเดียวคือเวียดนามไม่ได้ซ้อมกันมาตั้งแต่ยูลีกแล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นการพูดถึงไปทั่วโลกเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคุณเป็นผู้ชายจริงๆหรือตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณต้องยื่นเอกสารทั้งหมดก่อนถึงจะเข้าไปได้แต่จู่ๆคุณก็พาเขาไปตรวจทำไมคุณถึงไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกและรอจนถึงตอนนี้ถึงจะตรวจล่ะ นี่ก็หมายความว่าตอนที่เข้าไปนี่ครับยื่นเอกสารเข้าไปก่อนการแข่งขันน่าจะมีการตรวจสอบอะไรเรียบร้อยไม่ใช่ปล่อยให้เข้ามาแข่งขันจนไปถึงกลางกลางทัวร์นาเมนต์แล้วก็ตรวจสอบอะไรประมาณนั้นนะคนนี้ก็คิดอย่างนั้น แต่พ่อใหญ่โนดไม่มีความคิดเห็นนะครับแค่อ่านให้ฟัง คอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าแก่นแท้ต้นตำรับฮองเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ส่วนเรื่องจิตวิทยายังไงก็เป็นที่น่าสงสัยอยู่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ในกรณีเช่นนี้บัตรประจำตัวประชาชนและสูติบัตรไม่มีประโยชน์ ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบต่อจิตวิญญาณของนักกีฬาถ้าดังที่ฮองครับ เขาเป็นหญิงจริงๆเขาจะเฉิดฉายเลยนะคุณนะ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ชายนี่สิ อะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองแล้วก็รวมทั้งสมาคมด้วยที่ไม่ตรวจสอบให้ดีปล่อยนักกีฬาไปถึงระดับนั้นได้ยังไงโทษสมาคมโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาวอลเลย์บอลนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า แม่ครับสร้างเงื่อนไขของเจ้าของบ้านแบบนี้สาวไทยก็ทำได้ผมไม่เข้าใจเอ้านะมาเกี่ยวอะไรกับไทยนี่นะดูนะ มีคอมเมนต์มาตอบกลับคอมเมนต์นี้บอกว่า ปล่อยคนไทยใจร้ายพวกนั้นไปเถอะไม่ต้องไปสนใจพวกมัน คอมเมนต์ต่อไปนี่เป็นสาวจากสาวนิปปอนนะครับจากญี่ปุ่นบอกว่า อะไรกับไทยคะเพอเจอร์ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์สาวนิปปอนนี้นะครับสาวญี่ปุ่นคนนี้ เอ้าเขาไม่ให้อ่าน คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าฉันเป็นผู้หญิง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า พวกเขามีเหตุผลที่จะดูหมิ่นเวียดนามต่อไปฉันเห็นว่าพวกเขาตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนผลการแข่งขันจะออกมาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ายินดีต้อนรับตู้เย็นเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลก เอาแล้วไปนู่นเลยนะครับ น่าจะเป็น คนไทยนะคอมเมนต์นี้นะ เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เมื่อคืนนี้อ่านข่าวแปลกๆอะไรบ้างเอาละคราวนี้ครับนะครับเป็นเขาก็แจ้งในหน้าของ เอฟ ไอ วี บี ขึ้นมาเพราะอย่างนั้นไปอ่านแล้วกันนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองไปอ่านดูเว็บไซต์ของ เอฟ ไอ วี บี ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ผลิตมาเยอะๆนะทอมเทคฮอร์โมนไอ้ยะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเลิกพยายามโทษอินโดเถอะมันเป็นเรื่องของ เอฟ ไอ วี บี แน่นอน ถ้าพวกเขาเขียนแบบนั้นและไม่ระวังพวกเขาอาจจะถึงขั้นแบนทั้งทีมเลยก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าคนไทยกำลังเล่นสกปรกร่วมกับอินโดนีเซียไอ้ยะไปนู่นเลยนะไอ้นี่นะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหลังจากนี้ผมกังวลว่าบิดเรียนจะคว้าแชมป์โลกที่ไทย พวกเขาก็จึงถือโอกาสนี้ฟ้อง เอฟ ไอ วี บี และตรวจสอบบิดเรียนอีกครั้งหรือเปล่า <laughs> เวียดนามจะชิงจะได้แชมป์โลกคว้าแชมป์โลกหรือเอาเอาก็ลองดูอาจจะได้นะนี่ชนะไทยไปแล้วนี่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ลองละเมิดการใช้สารกระตุ้นหรือฮอร์โมนเขาจะต้องออกมาพูด คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า บี ที ได้เข้าร่วมสโมสรโลก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เป็นทีม บี ที ที่อ่อนแอไม่มีใครสนใจการตรวจสอบเมื่อเห็นว่าทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราไม่ชนะติดต่อกันเลย ของเขานะของเขาน่าจะเป็นของเขาไม่ชนะติดต่อกันเลยแพ้แต่กับอาร์เจนตินาพวกเขาจึงยื่นฟ้องผู้เล่นของเราทันทีก็ว่าไปนู่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าแต่การแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี กำหนดให้มีเฉพาะแข่งขันผู้หญิงเท่านั้น และมีการทดสอบ พวกเขาทดสอบเฉพาะการใช้สารกระตุ้นเท่านั้นไม่ใช่การทดสอบ เอ็น เอส ที แบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็ เอฟ ไอ วี บี เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าแล้วทำไมทัวร์นาเมนต์นี้ถึงมีการทดสอบด้วยล่ะ ทีมของเรามาจากเอเชียมีคอมเมนต์มาตอบกลับคอมเมนต์ตะกี้นี่บอกว่า ทัวร์นาเมนต์นี้เวียดนามชนะอันดับสองของกลุ่ม A แต่แพ้แค่อาร์เจนตินาทีมของเราเป็นทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้แข่งกับจีน แค่แข่งกับอินโดนีเซียและไทยในทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบเอ็ด มีทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่สามทีมก็คือเวียดนามอินโดนีเซียและไทย แต่เราชนะพวกเขาได้มากที่สุดหมายถึงว่าชนะเยอะที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สองทีมจากอินโดและไทยแพ้และเกือบแพ้ ผมเลยเกลียดพวกเขาและฟ้องร้องพวกเขาไอ้ยาแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับทีมไทยไทยก็ไปของไทยอยู่เรื่อยๆไม่ได้เกี่ยวกับ เวียดนามซะหน่อย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าโดนตัดแน่ๆมึงร้องให้รอเลยไอ้ยะเป็นใครก็ไม่รู้นะมาแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไร้สาระสิ้นดีนี่มันตั้งใจ เอาทีมของเจ้าบ้านเข้ามาพวกเขาจัดการเองและเป็นกฎของพวกเขาเองปรบมือให้สิ่งที่เรียกว่า เอฟ ไอ วี บี เลย ไม่ต้องคอมเมนต์หรือตอบกลับอะไรทั้งสิ้นกลับไปเวียดนามกันเถอะเด็กๆว่าไปนู่น มีคอมเมนต์มาตอบกลับครับมาดูคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเวียดนามยังคงดีอยู่โดยไม่สร้างเรื่องสกปรกในวอลเลย์บอล คุณมีผู้หญิงเก่งๆมากมายถ้าบิดเรียนถอนตัวออกจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกนั่นก็หมายความว่า คุณกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ฉันต้องการให้เวียดนามเปิดตาพวกเขา คุณมีผู้หญิงที่เก่งๆมากมายลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น กำจัดสมาคมนี้ออกไปและคุณจะก้าวต่อไป เขาทำให้โลกดูถูกเวียดนามปัญหานี้ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยอินโดนีเซียคือประเทศเจ้าภาพและทุกคนในโลกล้วนส่งข้อความถึงสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนานาชาติปลุกชาวเวียดนามให้ตื่นคุณมีสื่อมีความรู้คุณไม่ใช่ชาวเขมร อันนี้คุณหลินขอร้องอย่ายืมเงิน <laughs> มาจากไหน ก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเขาให้อ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาละยาวแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมโอ้เรื่องนี้มันเป็นจริงหลายคนก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีการตรวจสอบสักทีในที่สุดการตรวจสอบก็เริ่มขึ้นครับเริ่มขึ้นกลางทัวร์นาเมนต์เลยนะโอ้เอ้า เป็นยังไงก็ดูกันต่อไปรอติดตามดูกันต่อไปว่าผลมันจะออกมายังไงครับท่านผู้ชม ถ้าคุณเป็นหญิงคุณจะไปได้อย่างสวยงามเลย ทุกประเทศต้องการคุณคนเก่งๆอย่างนี้นะ ทุกสโมสรก็ต้องการอยากจะได้ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น มันก็เรื่องของพวกคุณแหละนะคราวนี้รับกรรมเอาเอง สันดอกหวาเพราะยายโนดทำคลิปขึ้นมาก็ไม่ได้ซ้ำเติมไม่ได้อะไรนะครับแค่อยากจะสื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองอย่าลืมกดติดตามพ่อใหญ่โนดครับขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยสวัสดีครับ